สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ตัวคุณตอนนี้เป็นยังไงและเขาคิดยังไง ตัวคุณตอนนี้เป็นยังไงเอ่ย Three of Cups Ace of Swords Wow The World Tower Five of Cups อืม โอเค ตัวคุณตอนนี้เนี่ย เหมือนคุณกำลัง healing ตัวเองอยู่ คือคุณอาจจะผ่านเรื่องราวแย่ๆ หรือเรื่องราวที่สะเทือนใจนะคะ ถามว่ายังเจ็บปวดไหม ยัง ยังมีความรู้สึกอยู่ แต่ว่าไม่ถึงขั้นกับจม จมอยู่ในความทุกข์แล้ว เพราะคุณกำลังพยายามเอาตัวเองออกมา คุณกำลังเอาตัวเองออกจากความทุกข์อยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามัน มันไม่สามารถห้ามความคิดได้อะ คนเรามัน มันจะ เอ่อ บังคับให้ตัวเองลืม ลืมเรื่องไม่ดี ลืม ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาทันทีมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นต่อให้คุณไม่อยากคิด แต่ว่าในหัวมันก็อาจจะมีแวบเข้ามาความรู้สึกอะไรต่างๆ มันบังคับไม่ได้นะคะ แต่คุณก็ทำได้ดีแล้ว คุณก็เอาตัวเอง เอ่อ ออกไปใช้ชีวิต ไปอยู่กับเพื่อนฝูง ไปพบปะผู้คน ไปเข้าสังคม อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ถึงขั้นกับว่าเก็บตัวจมทุกข์ ไม่ ไม่อยู่กับความเศร้า เอาแต่นอนร้องไห้อยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ทำแบบนั้น แล้วก็พยายามที่จะรักตัวเองให้มากขึ้น คุณตัดสินใจที่จะรักตัวเอง แล้วก็ เอ่อ ทำเพื่อตัวของคุณเองมากขึ้น อะไรที่เป็นความสุข คุณจะเลือกสิ่งสิ่งนั้น มันเหมือนกับคุณอะมี มีเหตุการณ์หรืออะไรมาสะกิดต่อมสะกิดใจที่ทำให้คุณแบบฉุกคิดขึ้นมาได้ ว่าคุณจมอยู่กับความทุกข์แล้วมันไม่ มันไม่ work กับตัวคุณเอง มันไม่ดีกับตัวคุณเอง เศร้าก็เศร้าเอง แล้วทุกอย่างมันก็แย่ที่ตัวคุณเอง อืม เรื่องอะไรที่มันผ่านไปแล้ว อะไรที่ผิดพลาดผิดหวัง คุณเรียนรู้ที่ ที่จะต้องปล่อยวาง เพียงแต่ว่าโอเค ณ ตอนนี้ถ้าพลังงานตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าคุณยังไม่สามารถปล่อยวางได้ทั้งหมด ถ้าคุณโกรธเคืองอะไรเขาอยู่นะคะ คุณก็ยังไม่สามารถที่จะ เอ่อ ปล่อยวาง คือยังไม่สามารถหายโกรธหายเคืองได้ทั้งหมดอะ คือมันยังมีอะไรที่แบบ คาใจอยู่ มันยังมีความแบบ อืม เคืองนิดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่า ภาพรวมคุณอยู่ได้ไหม คุณอยู่ได้ คุณโอเค คุณไม่ได้ร้องห่มร้องไห้ คุณไม่ได้เศร้าโศกเสียใจ คุณไม่ได้แบบโวยวายตีโพยตีพาย มันเหมือนคุณผิดหวังอะไรจากเขาอะ เออ คุณผิดหวังอะไรจากเขา และคุณก็ ไม่อยากจะคาดหวัง อีกแล้ว คุณดูไม่ได้โวยวาย มากเหมือน เหมือนเมื่อก่อน คือถ้าสมมุติจะมีการโวยวายอ่ะ คุณ คุณแค่เหมือนแบบพูด พูดอะไรสักอย่างที่เหมือนกับเป็นการตัดจบอ่ะ เช่น พอแล้วไม่เอาแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย คือครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ เคยพูดแล้วนะ ว่าอย่าทำแบบนี้ ฉัน ครั้งนี้ฉันไม่โอเค คือคุณชัดเจนอ่ะ คุณกล้าพูดในสิ่งที่ ที่เขาล้ำเส้นคุณ เมื่อก่อนคุณอาจจะเกรงใจ คุณอาจจะกลัวเขาไม่รัก คุณอาจจะกลัวเขาทิ้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ครั้งเนี้ยเหมือนแบบ อะไรที่ทนมานาน คุณได้ปลดปล่อยมันออกมา คุณได้บอกเขาไปแล้ว เช่น เอ่อ สมมุตินะ เขา เจ้าชู้ อ่ะ เขาเจ้าชู้ เขาแอบไปคุยกับคนอื่น แล้วคุณก็ให้โอกาสให้อภัยเขามาหลายครั้งแล้ว เคยทะเลาะ เคยโวยวาย เคย น้อยเนื้อต่ำใจร้องห่มร้องไห้ เคยทำมาหมดแล้ว และจุดเนี้ย พอมาถึงจุดเนี้ย มันถึงจุดที่ เอ่อ เหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายของคุณแล้วอะ แล้วคุณก็เหมือนกับว่า พอแล้ว ไม่เอาแล้ว ครั้งนี้ฉันจะไม่โวยวายแล้ว อยากทำอะไรทำเลย เหมือนคุณปล่อยอะ ปล่อยตัดหางปล่อยวัด แล้วคุณก็ มาอยู่กับตัวเอง ใช้ชีวิตของคุณ ไม่ร้องไห้ ไม่ฟูมฟาย ไม่ตาม ไม่ตื้อ ไม่อะไรเขาอีกแล้ว อย่างเงี้ย แต่ถามว่าเจ็บไหม โอเค ลึกๆยังเจ็บ ผิดหวังไหม ยังผิดหวัง ยังเสียใจอยู่ โกรธไหม โกรธ แต่มันเหมือนกับว่า มัน มันไม่เหมือนเดิมอะ มันเหมือนคนที่ เอ่อ ทนมานานแล้ว แล้วครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ฉันจะ จะทน หรือฉันไม่ทนอีกแล้ว อะไรประมาณเนี้ย อืม เขารู้สึกอย่างนั้น เพราะอะไร เพราะคุณเลือกตัวเอง เพราะคุณเลือกความสุขของตัวเองแล้วอะ มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องเจ้าชู้ก็ได้นะ มันอาจจะเป็นปัญหาอื่นๆก็ได้ ที่เหมือนกับว่าเขาทำให้คุณผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วคุณก็ครั้งเนี้ย มัน มันไม่ ไม่ไหวแล้วอะ มันพอแล้ว เออ ไม่สามารถที่จะให้อภัยหรือว่าไม่สามารถที่จะเชื่อใจไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม อืม แล้วเขาคิดยังไงอะ แล้วเขาคิดยังไงคะ เขาเข้าใจ เขาเข้าใจคุณ เข้าใจมากๆเลยด้วยว่าคุณคิดหรือคุณรู้สึกอย่างไร และเขาก็ จะพยายาม พิสูจน์ตัวเอง ให้คุณรู้ว่า เขายังรักยังแคร์ยังห่วงคุณอยู่นะ แต่เชื่อว่าเขาเข้าใจว่าคุณคงจะไม่ไว้ใจเขาในเร็วๆนี้หรอก หรือ คุณคงไม่ให้โอกาส กลับมาคืนดีกลับมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยในในเร็วๆนี้ต่อให้กลับมาคืนดีกันแต่เขารู้ว่าคุณก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์กับเขา แต่เวลาเขาจะใช้ ใช้เวลาเป็นตัวช่วยในการที่จะเอ่อทำให้คุณได้รับรู้ว่า เออเขายังรักคุณอยู่นะเขารักคุณจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณจะรู้อืม ถ้ารักแล้วทำไมต้องทำให้เสียใจนะ อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ตั้งคำถามขึ้นมาเฉยๆเนาะ อ่ะ คือเขาอะ เห็นไหมเขายังรักคุณอยู่แล้วเขาก็ยังแบบให้คุณเป็น ที่หนึ่งคุณยังเป็นคนสำคัญเป็นคนในใจของเขา เป็นคนที่ เขารักแหละเขาเลือกแล้วนะนะว่าว่าต้องเป็นคุณอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น เออ เขาก็ยังคงยืนยันว่า เขายังไม่ปล่อยมือ เขายังไม่ปล่อยมือจากคุณยังไม่ยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้เขาจะใช้เวลาในเป็นตัวช่วยนะคะที่จะทำให้คุณแบบ กลับมาไว้ใจเขาอีกครั้งกลับมารักเขาอีกครั้งหรือรู้ว่า เขารักคุณจริงๆก็ต้องใช้เวลา พอมันผ่านไปอ่ะคุณจะยังเห็นเขาอยู่ตรงนี้เขายังไม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็จะรู้ว่าเออเขาเขารักคุณอ่ะเขา เขาไม่ยอมแพ้ถ้าเขาไม่รักคุณเขาคงยอมแพ้เขาคงไปแล้วแหละอะไรประมาณนี้เป็นต้น <laughs> อ่ะคำถามที่คาใจ ถ้ารักขนาดนี้ แล้วทำไมต้องทำให้คุณผิดหวัง ทำไมต้องทำให้คุณเสียใจด้วยคะ มันเป็นอะไรที่ติดตัวมานะคะหนึ่งนิสัย นิสัยที่มันติดตัวมาที่มันแก้ไม่หายก็รู้แหละว่าไม่ดีก็รู้ว่าไม่ควรแต่ว่ามันห้ามไม่ได้ มันห้ามไม่ได้ เคยพยายามบางอย่างเนี่ยอาจจะพยายามลดละเลิกเพราะรู้ว่ามันเป็นปัญหาแต่ วันดีคืนดีมันก็ คือมันเป็นอะไรที่ติดตัวมาเนาะ มันเอาออกจากตัวไม่ได้มันเป็นนิสัยที่ติดมา ตั้งนานแล้วติดตัวมาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ย ความคิดชั่ววูบ ความคิดความ เอ่อ อารมณ์ที่มันแปรปรวน ความไม่มั่นคงทางอารมณ์ หรือ สภาพ สภาพจิตใจอะไรบางอย่าง เช่น อ่ะ อืม ณ ตอนนั้นมีปัญหา มีเรื่องเครียด มีเรื่องไม่สบายใจ เป็นเหตุที่ทำให้เขาต้องทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ สมมุติ เอ่อ คุณไม่ชอบคน ดื่มเหล้า อ่ะ อันนี้แค่สมมุตินะ คุณไม่ชอบคนดื่มเหล้า แต่เพราะเขาเครียด เขาก็พยายามลดละเลิกแล้วนะ แต่ว่าสถานการณ์อะไรบางอย่างมันทำให้เขาเครียด เขาก็เลยต้องไปดื่ม ดื่มเพื่อให้คลายความเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วอาจจะดื่มเยอะหน่อย แล้วคุณก็รู้สึกว่า อ้าวไหนบอกจะไม่ดื่มแล้วไง อะไรอย่างเงี้ย เป็นต้น อันนี้แค่ยกตัวอย่าง หรือบอกว่า จะเลิกสูบบุหรี่แล้ว อ่ะ แต่ว่าเครียดก็เลยแบบ มันความเคยชินอะพอเครียดแล้วมันมันก็อยากสูบบุหรี่เพื่อให้คลายเครียดอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำอีก หรือ เรื่องเบสิกพื้นฐานเลย เรื่องเจ้าชู้อ่ะที่มักจะเป็นปัญหากับหลายคู่นะคะ พยายามที่จะไม่เจ้าชู้ละรู้แหละว่าเจ้าชู้มันไม่ดี อืม แต่ณสถานการณ์ตอนนั้นคุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันอยู่ระหองระแหง แล้วก็บังเอิญไปเจอใครบางคนที่ทำให้ยิ้มได้อะไรอย่างนี้ ก็เลยแอบเผลอใจไปนิดนึง แอบไปคุยกับเขาเพื่อให้สบายใจ อ่า เป็นต้นด้วยความที่เจ้าชู้มันอยู่ในตัว ต่อให้พยายามจะกดมันเอาไว้ พยายามจะลบมันออกไป พยายามจะเลิกแล้ว แต่ วันดีคืนดี <laughs> ถ้าใจไม่แข็งแรงพอ มันก็เกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย อืม เหมือนเขาบอกว่าสัญญา เอ่อ สันดานมันเปลี่ยนยากนะคะ อันนี้ <laughs> อาจจะ ไม่อยากใช้คำนี้หรอก มันอาจจะดูแรงไป แล้วก็พยายามจะใช้คำว่านิสัย แต่ แต่ทุกคนก็คงเข้าใจแหละว่าบางทีอะอะไรที่มันลึกกว่านิสัยก็คือนะ ก็คือสันดานอะมัน มัน มันเปลี่ยนกันยากอะไรประมาณนี้ อืม เนี่ย ที่เราสงสัยก็คือ แล้วคุณเองก็คงสงสัยอะว่าถ้ารัก ถ้าเชิดชูคุณขนาดนี้ ถ้ารักคุณขนาดนี้ ถ้าแบบ จริงจังกับคุณ ไม่ยอมไปไหน ไม่ยอมปล่อยคุณ แล้วทำไมต้องทำให้คุณเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะมันเป็นเรื่องของนิสัยสันดาน อะไรที่มันอยู่ติดตัวมานาน พยายามแล้ว พยายามควบคุม แต่ว่าบางทีมันก็ พูดยาก มันเปลี่ยนยากนะคะ มัน มันอาจจะไม่หายขาด อืม อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่คุณต้องคิดว่า คุณเลือกเอง คุณ คุณเลือกคนคนนี้มา ต้องบอกอย่างหนึ่งนะ อย่าคิดหรือพยายามที่จะเปลี่ยนใคร เพราะมันยากมากๆ แม้แต่เจ้าตัวที่พยายามจะเปลี่ยนตัวเองอะยังเปลี่ยนยากเลย เออ เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบคนที่ไม่เจ้าชู้ คุณก็ต้องหาคนที่ไม่เจ้าชู้ ไม่ใช่หาคนที่เจ้าชู้แล้วก็มาหวังให้เขาเปลี่ยนเป็นคนไม่เจ้าชู้ในแบบที่คุณต้องการ คุณก็อาจจะต้อง เครียด อาจจะต้องผิดหวัง ถามว่ามันมีไหมที่เปลี่ยนได้ มี มีนะ แต่ก็ค่อนข้างยาก อืม อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ